ไปเลยลูกมาเลย
เด้อ แนวบดีไปน้ำโคมเด้อฝาก
ถูกต้อง ว่าไป
ไปมา
เก่ง ไปแล้วนั่นตรงนั้น
ไหน
ตรงนั้นตรงนั้น
โอ้นั่นของไอ้เพียว
เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีตั้งใจ สวัสดีพี่น้องในมือบันลอยกระทงเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศ ครึ้มมืดเพราะว่ามันอยู่ ทางนอกเนาะจ้ะบ่ได้อยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าได้บรรยากาศค่ะเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็น คือจังสมัยเก่านี่แหมจ้ะน้องพีชไปหาพ่อลูกไป เนี่ยอาจสิมืดแต่ว่ากะโอเค
นี่ก็โป่งคนนี้
ไหน เออปรุงไว้ลูกน้องพีชอย่าเพิ่มไปนะพ่อมึงเด้อ โอ้แม่เพิ่มไป เล่นนี่แหละคอยจับอยู่ <coughs> บักอยู่มาพี่อยู่มาพี่มาน้ำยาเขียวนี่ แม่จอยกับบ่มาเอามันเด้อแม่นี่แม่ มาลาย่านบ่ลูก ย่านน้ำบ่ลูกโอ้มันย่านน้ำ เป็นไงจ้าบรรยากาศเป็นไงถึงที่อยู่บ้านนอกแต่ว่ากะโอเคเด้อจ้าแสงนี่ก็คือแสงกระทงนะจ้าอันนี้อยู่ใน ไอ้อันนั้นอยู่ในหนองอยู่หนองประจำหมู่บ้านนะจ้าเนาะก็หนองใหญ่อยู่ สวัสดีวันลอยกระทงสุขสันต์วันลอยกระทงจ้า หุ่นรถเครื่องเสียงมาแล้วพี่น้อง รถปิกอัพเครื่องเสียงผู้ใดเข้ามาบุ มาลาลงไปบ่ไปยืนอยู่นั่นน่ะน้องยายเขียวนั่นไปยืนอยู่นั่น ไปบ่ ใจเรียนเด้อน้องเพียวน้องพีด สาธุ ขออันหยังก่อขออันนั้น
กวดไปเนี่ยน้ำค่อยๆ
ขออันนั้นขอหยังก่อแม่ ขออภัยให้เอ้ยขอหยังก่อ
ไปแล้วล่ะไปเหมือนในเพียว
ขออภัยเจ้าแม่คงคาถ้าเห็นหยังผิดพลาดประการใดก็ได้เนาะน้องพีดน้องเพียวเนาะ ไปแล้วเด้อแนวบ่ดีกับไปน้ำกระทงเด้อ น้องพีชน้องเพียวโอเคเนาะพอมึงแยงไฟมาก็ในมืดหาลูก
ไปปู
หาอยู่ใส่ลูก ปูนไปไกลๆเนาะลูกเนาะ ป่า มาลูกอ่ะไปไปครับไป
สิสวนกับน้อง
เดี๋ยวมันก็ไปลูกเดี๋ยวมันก็ไปเนื้ออ้ายสิลงมาลอย เดี๋ยวได้ให้พ่อฟาดไปนั่นให้พ่อฟาด
แม่ มันใกล้สิใกล้กันเหรอ
เออ ไอ้เพียวไปไกลแล้วเดี๋ยวไปหาไอ้เพียวเด้อ อ พูนไอ้เพียอยู่ตรงพูนพูนไอ้เพียอยู่สู่พูน
ไม่เขียวไผ่นั่นน่ะ
ของปิงว่าไปเลยของปิง
ไปโอเคแนวบ่ดีก็ไปน้ำน้ำน้ำฝากเจ้าแม่คงคาเอาไปถิ่มให้ไกลๆเด้อไปลูกไป
ไป ไปไปลูกไป
แม่เจ้าแม่ของขาคือไผ่
คือแม่น้ำลูกไปไปขึ้นไปลูกครับ
ลงมาตั้งเลยลูก
<laughs>
ตูมตาม
ปล่อยโคมค่ะ คนหลายเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันเหลียวบ่เห็นเนาะเพราะว่ามันมืดคนบักหลายค่ะ
กระโดด เอาบ่ ความสุขความเจริญ ไปเลย
ใหม่หมดไหมลูกมันไม่ได้ใหม่หมดตัวน่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาก่อนเอาก่อน โอ้ลูกกู
เริ่มตึงไปลูก
อย่าผมเด้อเปียวมันสิย่อยสายตานี่ลูก พญาเทพหม่องนี้มันคือบ่ลงนี่ นี่แหม มันคือ
บ่ลงไหนมันก็ต้องพูนไปตัวเนาะ
บ่มันคือบ่ขึ้นไป มันสิหัวบ่เขาค่อยดึงขึ้นไป
มันสิห่วงได้ก็ดึงกันไปทีละ
นี่แหมนี่แหม
ก็น่ะ
แม่พันนั่น
จับดึงกันไปทีละ
แม่กระทงมาละ
เออ มันสิถือไฟล่ะว่าหยังดอกพญาสร้างมันเท่าซั่นข่อยย้านมันอันนี้มันสิบ่ได้ให้มีอันเดียว
ก็คือเต็มมันก็นี่แหละ
อืม เออแม่นอยู่ยายสาข่อยวางซั่นน่ะข่อยบ่เห็นทางนอกแง้วไปไกลข่อยจะได้เห็นมุมสูงๆนำเขาเจ้าแหมเห็นบ่
เอาลงอย่าบากกันน่ะ เอายุบลง
ผู้แม่คนหลายๆข่อยบ่เห็นหุงเลยคนหลายๆ
เออน่ะตึงไปลูก เอายกลง
ภาพจริงมันก็บ่มืดปานใดจ้ะมันก็มืดอยู่แต่ว่าก็พอเห็นว่าหยังเป็นหยังนะจ้ะพี่น้อง น้องเพียวน้องพีดบ่ทันได้ได้พอยังให้มันตึงๆก่อน
เต็มกระปุกแล้วเต็มกระปุกแล้ว เต็มแล้วนะครับ ท่านให้เต็มอยู่
พูนฮะพูนแม่มองร้อยแม่ยายยวน ยับไปอีกยับไปอีก
โอ้เฮียงามตัว
ลองเบิ่งซะแล้ว
ไปลูกไปไปเลยมาจับไปลูก
ยังว่าให้เอางามบ่
นางก็อย่างเราหนังงาม
ไหน
ไปเลยลูกไปเลย
เด้อ แนวบ่ดีไปน้ำโคมเด้อฝากโคมไปทิมไกลๆ
งาม คุณงามงามให้
ไปแล้ว
เร็วเลยว่ะ
หายนี่บ่ไอ้ตุ้ยมาแล้วบ่